ตั้งแต่ผมกินยามานี้ผมไม่เคยเห็นยาตัวไหนที่จะดีเท่ากับดีบูนนะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะบุ๊กก็ มีโอกาสนะคะได้มาที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็มีลูกค้านะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะ ที่เป็นกล่องสีเขียวๆที่มาแรงมากๆนะคะ หากใครได้ผ่านหูผ่านตาสำหรับโลกโซเชียลนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้นะคะผลิตภัณฑ์ดีบูนหรือดีบูเน่นะคะ ดังโด่งดังมากๆ แล้วก็มีเคสลูกค้าที่ออกมารีวิว แล้ววันนี้นะคะก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะคะ ที่สร้างความประทับใจกับเราอย่างมากนะคะ ลูกค้าอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะ
ผม นิยมศรีเสมอครับเป็นประธานตลาดโต้รุ่งศรีนครลำดวนนะครับทีนี้ผมก็มีร้านอาหาร
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นร้านอาหารตามสั่ง
ค่ะค่ะ
ผมไม่เคยเป็น
ไม่เคยเป็น
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเป็นเมื่อเป็นครั้งนี้ก็เป็นหนักเลย2 เดือนเต็มๆก็เจ็บมากปวดมาก
ค่ะค่ะ ค่ะแล้วพี่นิยมอะค่ะได้ไปรักษาวิธีอื่นมาบ้างไหมคะ
ผมก็ไปนวดครับ
ค่ะค่ะ
ผมกลับมาบ้านผมก็มานั่งดู มันเจ็บหนักกว่าเก่า
อือฮึ
มันมีสองแผลแล้วทีนี้แผลหนึ่งก็คือก้มแผลที่สองคือส้นเท้าเขาลงใช่ไหม
อือฮึ อืมอืม
ผมก็เลยซื้อ ตัดสินใจสั่ง
อือฮึ
พอวันพุธก็เอามาส่ง
ค่ะ
ผมก็กินหมดแล้วล่ะเพราะมันห่างกันมา5 วันแล้วกินหมด
ค่ะ
ผลปรากฏว่าคอผมนี่หันได้เลยนะครับนี่เห็นไหม
อ๋อสามารถหันได้
ปกติแล้ว
อาหันซ้ายหันขวาตอนนี้ไม่เจ็บไม่ปวดแต่ถ้าเราปวดนี่เราหันไม่ได้แน่นอน
ได้เลยนะครับไม่ปวด ครับ มันปวดด้วยแล้วมันก็ตึงด้วยใช่ไหมครับมันหันไม่ได้
อืมค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยบอกว่าเอายานี่มันเป็นยาเทวดาจริงๆยาวิเศษจริงๆเอามันเหลือเชื่อ
<chuckles> ค่ะ อืมถ้าไม่ลองก็ไม่รู้เนาะค่ะ
ผ มไม่เคยเชื่อดอกเรื่องยาส่วนใหญ่ผมจะวิ่งผมเป็นนักวิ่งใช่ไหม
อืม อือฮึๆ
เก็บคือผมก็จะ วิ่งออกกำลังกายเอาประทับใจคือ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตั้งแต่ผมกินยามานี้ผมไม่เคยเห็นยาตัวไหนที่จะดีเท่ากับดีบูนนะแต่วันนั้นผมตัดสินใจเลยเอา
ค่ะ
ก็ลอง นายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีก็คงจะไม่โกหก
ค่ะ อะฮะ
นี่เป็นส่วนที่ผมเชื่อมั่นเลยว่าเขาเป็นนักการเมืองเขาก็คงจะไม่
อื ม ค่ะ
มาหลอก ขาย
ใช
ถ้าผมก็เชื่ออย่างนี้
่ อืม
ก็เหมือนผมเป็นประธานตลาดโต้รุ่งศรีนครลำดวนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมก็มีสมาชิกตั้ง104 ล้านใช่ไหม
มั่นใจ
ค่ะ
มั่นใจมั่นใจ
แต่ที่ถ้าผมไปหลอกเขาก็หมดความเชื่อถือผมแล้ว
อือฮึใช่ค่ะ
นี่ผมว่ามันเป็นยาเทวดาแล้ว
ค่ะ
ผมประทับใจจริงๆครับมันช่วยผมเดินได้ช่วยผมลุกนั่งสบายแล้วก็นอนตื่นขึ้นมาผมก็นอนธรรมดาเหมือนผมสมัย16-17เนี่ยผมก็เป็นคนสาธารณะอยู่เพราะว่าผมเป็นประธานตลาดโต้รุ่งศรีนครลำดวนซึ่งมีสมาชิก100
อืมประทับใจ อือฮึ ค่ะ อือฮึ อือฮึ
กว่า
อือฮึ
ผมก็เป็นคนสนิทกับท่าน นายกเทศมนตรีเมืองศรีสะเกษดร.ฉัตรมงคลดังคัสกุลเจียรนะครับตอนนี้ผมก็เอา
อืม
ศักดิ์ศรีของผมมารับรองได้ว่ายาตัวนี้ไม่ได้โกหกครับผมกินจริงแล้วก็หายจริงครับ
อืม